นารายณ์อวตารปางที่ เก้า ปางที่ สิบ คลิปสุดท้ายมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะจาก channel Point View ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์นารายณ์อวตารของวิวนะคะ ซึ่งดำเนินมาถึงจุดจบแล้วค่ะ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงปางที่ เก้า แล้วก็ปางที่ สิบ นะคะ ที่ขออนุญาตรวบมาเลยเป็น สอง ปาง เพราะว่า สอง ปางนี้เป็นปางที่ข้อมูลน้อยมากเล่ายากมากนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวจะพยายามหาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังเพราะเชื่อว่าหลายคนกำลังสนใจไม่ใช่ปางที่ สิบ แต่สนใจปางที่ เก้า กันค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ จากเดิมนะคะนารายณ์อวตารปางที่ หนึ่ง ถึงปางที่ แปด เนี่ยวิวใช้อ้างอิงจากลิลิตนารายณ์สิบปางของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก มาตลอดใช่ไหมแต่บอกเลยว่าสำหรับปางที่ เก้า เนี่ยนะคะวิวใช้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าในลิลิตนารายณ์สิบปางปางที่ เก้า ของรัชกาลที่ หก เนี่ยนะคะเขียนเอาไว้เลยเนื่องจากปางนี้คือพุทธาวตารพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระพุทธเจ้ารัชกาลที่ หก เขียนเอาไว้เลยค่ะบอกว่าปางนี้เนี่ยนะขอบอกแค่ว่าเป็นพุทธาวตารอวตารลงมาเป็นพระพุทธเจ้าแต่ขอไม่เล่าเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดเลื่อนเปื้อนอะไรกันไปเราก็รู้อยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่ทรงสุดยอดเป็นบุคคลที่ตรัสรู้ชอบที่สั่งสอนเรื่องที่เป็นจริงและขอใช้พื้นที่นี้นมัสการพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ที่นี้แล้วพระองค์ก็จบเลยนะคะคำถามคือทำไมรัชกาลที่ หก ถึงไม่เล่าปางนี้เนื้อหาของปางนี้บอกว่าอะไรกันแน่ถึงกระทบจิตใจกับคนเขียนที่นับถือศาสนาพุทธอันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนว่าเรากำลังเล่าในมุมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนาะในประเทศอินเดียด้วยในช่วงเวลาที่ความเชื่อมันมีการขัดแย้งกันอะไรต่างๆจริงๆแล้วเนื้อหาก็จะคล้ายๆกับที่วิวเคยเล่าไปในคลิปในมุมมองของคนศาสนาอื่นเนี่ยมองพระพุทธเจ้ายังไงนะคะสำหรับปางที่ เก้า พุทธวตารเนี่ยถ้าเราไปดูในคัมภีร์ปุราณะโดยเฉพาะวิษณุปุราณะกับอัคนีปุราณะเนี่ยก็จะเขียนเล่าเอาไว้เลยค่ะบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นเพราะว่าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะที่แทศหรือว่าอสูรพวกนึงเนี่ยออกอาละวาดค่ะคือแทศนี่คืออสูรใช่ไหมอสูรมีหลายประเภทหลายเผ่าพันธุ์นะไว้เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่เอาว่าแทศเนี่ยเป็นลูกของพระกัสยปะเทพบิดรกับนางอทิตินะคะหน้าตาจะไม่ได้เป็นอสูรอะไรขนาดนั้นหน้าตาจะค่อนข้างดีนะทีเนี้ยพวกแทศทั้งหลายเนี่ยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บำเพ็ญตบะขอพรบำเพ็ญตบะขอพรอะไรกันมาเยอะแยะเหมือนที่เราเห็นนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นหิรัญยักษ์สาหิรัญยักษ์สิปุนู่นนี่นั่นมาตลอดทุกปางเช่นเดียวกันนะคะช่วงเนี้ยพวกแทศอาละวาดหนักก็ไปบำเพ็ญตบะไปทำนู่นทำนี่จนกระทั่งได้พลังมาเยอะได้นู่นได้นี่เพราะว่าแทศนี่เป็นพวกที่เวลาศรัทธาพระเจ้าอ่ะศรัทธามากคืออาจจะไม่ได้ศรัทธาพระนารายณ์แต่ว่าเวลาที่บำเพ็ญตบะเวลาที่สวดต่อพระอิศวรหรือว่าสวดต่อพระพรหมเนี่ยเขาตั้งใจเหมือนทศกัณฐ์เนี่ยกว่าที่จะได้พลังมาได้อะไรมาคือตั้งใจมากนะเราเคยเห็นใช่ไหมว่าทศกัณฐ์นี่บำเพ็ญเพียรจนสามารถควักหัวใจออกมาได้คือมันมีเหตุผลที่ทำให้พระอิศวรกับพระพรหมต้องให้พวกนี้เพราะว่าเขาบำเพ็ญเพียรแบบทุ่มเทจริงๆพวกแทศนี่มีความอดทนสูงนะคะทุ่มเททุ่มเททุ่มเทดังนั้นพวกแทศก็ได้พรได้อะไรกันไปเยอะแยะจนกระทั่งเอาชนะฝั่งเทพได้อีกละฝั่งเทพสู้ไม่ได้รู้สึกว่าโอ๊ยพวกแทศมันเยอะไปหมดทำไมถึงเก่งกันขนาดนี้ก็เลยต้องให้พระนารายณ์เนี่ยนะคะอวตารลงมาช่วยค่ะคราวนี้พระนารายณ์จัดการกับเหล่าแทศแบบเป็นหมู่มากเลยวิธีที่จัดการก็คือพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะคะหลังจากนั้นเจ้าชายสิทธัตถะก็ใช้ชีวิตไปตรัสรู้นะคะแล้วก็ ออกเผยแพร่ธรรมะของพระองค์ในฐานะศาสนาพุทธค่ะซึ่งในมุมของคัมภีร์ปุราณะเขาจะบอกว่าเนี่ยเป็นแผนการของพระนารายณ์พระนารายณ์ต้องการอวตารลงมาเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อเผยแพร่ธรรมะผิดๆเพื่อเผยแพร่คำสอนของตัวเองออกไปแล้วทำให้เหล่าแทศทั้งหลายเรียกคนที่เชื่อศาสนาพุทธเป็นแทศเป็นอสูรไปอีกนะเพื่อทำให้เหล่าแทศทั้งหลายเนี่ยหลงเชื่อพอหลงเชื่อแล้วยังไงก็ค้นพบว่าอ้าวไอ้ที่ฉันบูชาเทพเจ้าอยู่ทำพิธีกรรมทำนู่นทำนี่มันไม่ใช่แก่นสาระสำคัญไม่ใช่อะไรนี่ดังนั้นเลิกดีกว่าเลิกทำพลีกรรมเลิกบูชายันเลิกทำยันชพิธีนู่นนี่นั่นเลิกให้หมดเลยแล้วก็หันมาฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแทนแล้วยังไม่พอนะสิ่งที่สำคัญมากๆของศาสนาพราหมณ์คืออะไรผมทุกคนเขาเชื่อว่าผมนี่คือแบบที่อยู่ของจิตวิญญาณของอะไรเราจะเห็นว่าพราหมณ์เนี่ยจะต้องมวยผมเอาไว้ตลอดเวลาแบบคือมวยผมคือสิ่งที่สำคัญมากของเขาอะแล้วพราหมณ์จะไม่แก้ผมลงมาแบบปล่อยชายอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเราจะเห็นพราหมณ์แบบปล่อยผมปล่อยอะไรคือต้องเป็นเรื่องที่เขาเสียใจมากอะไรมากอย่างในพระราชพิธีบรมศพอย่างเงี้ยเราถึงจะเห็นพราหมณ์แบบปล่อยผมสยายให้เห็นว่าเขาเสียใจนี่คือแบบที่สุดของเขาแล้วแล้วถามว่าศาสนาพุทธสอนอะไรให้กับเหล่าแทศทั้งหลายที่หันมานับถือศาสนาพุทธบอกว่าโอ้ยเธอไม่ใช่แค่ปล่อยผมลงมานะแต่แนะนำให้ทำผมสั้นไปเลยไม่ใช่แค่ตัดด้วยโกนเลยนะคะพวกแทศเนี่ยก็จะโกนผมตามพระพุทธเจ้าไม่เชื่อในยันชพิธีไม่บูชาเทพเจ้าไม่มีเทพเจ้าอยู่ในใจไม่ได้ทำอะไรที่ตัวเองเคยทำมาตลอดแล้วทำให้ได้พรค่ะดังนั้นพวกฤทธิ์พวกอะไรมันก็จะค่อยๆเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปและสุดท้ายนะผลสรุปของพวกนี้ที่พระนารายณ์ตั้งใจลงมาหลอกล่อให้หลงผิดจะได้ไม่มีกำลังไม่มีพลังอำนาจเนี่ยก็คือตกนรกะหรือว่านรกไปเลยนะคะเนื่องจากเป็นคนที่ไม่มีธรรมะค่ะคือนรกะคำว่านรกเนี่ยนะเป็นคำร่วมที่เราใช้ด้วยแล้วก็ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ใช้ด้วยนะคะเหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปในคลิปแบบรวมนรกว่านรกไหนร้อนที่สุดอะทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาก็มีนรกเหมือนกันซึ่งที่บอกว่าเป็นคนไม่มีธรรมะเราต้องลืมคำว่าธรรมะของศาสนาพุทธไปก่อนธรรมะของศาสนาพุทธคือธรรมชาติใช่ไหมในขณะที่ธรรมะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูรารมะเนี่ยนะคะเขาหมายถึงหน้าที่ค่ะคนเราเกิดมาเนี่ยตามศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาเชื่อว่าทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองถ้าเป็นวรรณะกษัตริย์มีหน้าที่สู้รบปกครองบ้านเมืองถ้าเป็นวรรณะพราหมณ์ก็ต้องศึกษาคัมภีร์พระเวทสั่งสอนเป็นอาจารย์เป็นวรรณะสูตรวรรณะแพทย์อะไรเขามีหน้าที่ของตัวเองกันหมดทีนี้อยู่ดีๆคุณละทิ้งหน้าที่คุณไปบวชอยู่ในศาสนาอื่นคุณไม่ทำตามวรรณะไม่ทำตามจุดประสงค์ที่คุณเกิดมาดังนั้นคุณเป็นคนไม่มีธรรมะคุณก็เลยต้องตกนรกไปนั่นเองค่ะแล้วมันก็เลยทำให้เหล่าแทศทั้งหลายเนี่ยเหมือนแบบว่าตกนรกกันไปหมดเป็นอันสุดสิ้นยุคสมัยไปอีกยุคสมัยหนึ่งเข้าสู่ตอนปลาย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 มากๆของกาลียุคนะคะรอว่าวันหนึ่งในอนาคตเนี่ยพระนารายณ์จะอวตารลงมาอีกครั้งแล้วก็มาสั่งสอนให้ทุกคนเนี่ยกลับไปสู่พระเจ้าเหมือนเดิมกลับมาศรัทธากับพระเจ้าเหมือนเดิมค่ะอันนี้ก็คือปางที่เก้าพุทธาวตารแล้วก็คือสาเหตุที่ทำให้รัชกาลที่หกไม่เล่านะเพราะว่าในสมัยนี้เราอาจจะศึกษาอะไรกันแล้วเราสามารถแยกได้ว่าอ่าความเชื่อของที่นี่เป็นแบบนี้ความเชื่อของที่นี่เป็นแบบนั้นเราอยู่ในยุคสมัยปัจจุบันแล้วเราเห็นความแตกต่างของแต่ละศาสนาแต่ละความเชื่อแล้วเราสามารถศึกษาเฉยๆโดยที่ไม่มีอารมณ์ร่วมได้แต่คนในสมัยรัชกาลที่หกอาจจะไม่ได้นะคะอาจจะแบบเกิดการโกรธแค้นกันเกิดขึ้นหรืออะไรใดๆหรือเข้าใจผิดหรือแบบว่าอ๋อมาอ่านปุ๊บแล้วก็แบบอ๋อ นี่คือฉันหลงผิดอยู่กลับไปนับถือศาสนาพราหมณ์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พระองค์เนี่ยไม่ได้พระราชนิพนธ์ลงไปนะคะนี่ก็คือนารายณ์อวตารปางที่เก้าค่ะส่วนนารายณ์อวตารปางที่สิบนะคะกัลยาวตารนี่เป็นปางที่มีเนื้อหาน้อยมากค่ะทุกคนน้อยแบบน้อยเลยไม่ว่าจะที่ไหนก็มีน้อยนะคะเพราะว่าอวตารปางนี้เป็นอวตารปางที่ยังไม่เกิดขึ้นค่ะแต่เป็นคำทำนายว่าอ๋อในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดอวตารปางนี้ขึ้นนะเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยนะคะมันจะมีวันหนึ่งที่โลกเนี่ยแบบเข้าสู่กาลียุคถึงขีดสุดและพร้อมที่จะแบบสิ้นสุดโลกแล้วกลับสู่ยุคแรกใหม่อีกรอบนึงแล้วนะเมื่อนั้นนะคะพระนารายณ์จะอวตารลงมาเป็นนักรบผิวขาวขี่ม้าแล้วก็ถือดาบชื่อว่ากันกีค่ะซึ่งหน้าที่ของกันกีเนี่ยก็คือดูไปรอบๆเลยว่าใครกันที่ไม่ศรัทธาพระเจ้าฉันจะเอาดาบของฉันเนี่ยไปฟาดฟันเอาให้หัวเนี่ยทุบออกไปเลยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้กำจัดคนที่เอาใจออกห่างพระเจ้าเนี่ยไปให้หมดโลกแล้วโลกเนี่ยก็จะได้เหลือแต่คนที่ศรัทธาในพระเจ้าในอะไรแล้วสุดท้ายเนี่ยกาลียุคจะได้สิ้นสุดลงแล้วทุกคนจะได้กลับไปอยู่ที่กฤตายุคอีกรอบนึงเป็นยุคที่บาปทั้งปวงเนี่ยจะได้หายไปแล้วในยุคนี้นะทุกคนที่หลงผิดก็จะกลับมาแบบศรัทธากับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งอะไรอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยคือคำทำนายว่ามันจะเกิดขึ้นแต่เนื่องจากมันยังไม่เคยเกิดขึ้นเราก็เลยไม่รู้ว่าพระนารายณ์จะอวตารลงมาเมื่อไหร่นี่เราอยู่ยุคไหนของกาลียุคแล้วแล้วเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริงไหมอะไรยังไงเขาก็ไม่ได้มีรายละเอียดให้เราค่ะดังนั้นทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับนารายณ์อวตารปางที่เก้าปางที่สิบและจริงๆก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับนารายณ์สิบปางที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะซึ่งจริงๆต้องบอกว่านารายณ์อวตารเนี่ยไม่ได้มีแค่สิบปางนะทุกคนมีอีกหลายต่อหลายปางมากๆไม่ว่าจะเป็นอัปสราวตารหรือว่าอู้เอาเป็นว่าเยอะแบบเยอะเลยนะแต่ถ้าเอาแบบฮิตๆที่เราเล่ากันในไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนารายณ์สิบปางแบบนี้นี่แหละค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดซีรีส์หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะซีรีส์นารายณ์อวตารบอกเลยว่าเรื่องพุทธวตารนี่โอ้โหเล่ายากเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็ขัดความเชื่อของหลายๆคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจเรื่องความแตกต่างอะเนาะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในยุคสมัยที่เขาต้องพยายามชักจูงให้คนเนี่ยนับถือศาสนาตัวเองให้มากที่สุดคือทุกศาสนาก็จะมองว่าคำสอนของศาสนาตัวเองเนี่ยถูกที่สุดเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อถ้าเราเชื่อแบบนี้ก็แปลว่าความเชื่อนี้ถูกที่สุดแต่ในสมัยปัจจุบันนี้เราไม่ได้อยู่ในยุคสมัยแบบนั้นแล้วเราก็เข้าใจความแตกต่างกันแล้วนะคะดังนั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าวิวมีเรื่องอะไรสนุกๆเล่าให้ฟังอีกก็ว่ากันนะคะส่วนใครอยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ